เหตุผลนะครับที่บอกว่าแจกแบบเหวี่ยงแหเนี่ยแจกตั้งแต่คนอายุ 16 ปีขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดทุกคนเนี่ยจุดประสงค์เพื่อต้องการให้เอาไปใช้แล้วเป็นการไปกระตุ้นเศรษฐกิจผมถามหน่อยครับถ้าแจกคนที่เขามีเงินเก็บแจกที่คนเขามีเงินพอกินพอใช้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอาไปใช้นะครับเขาเก็บครับ เขาเก็บนะครับเขาไม่ได้ไปใช้แล้วมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนครับเงินไปจะลงไปสู่ในระบบตรงไหนนะครับหลายๆคนก็อาจจะแย้งว่าเฮ้ยเขาจะไปเก็บได้ไงก็ในเมื่อถ้า6 เดือนถ้าไม่ใช้เนี่ยมัน ก็หมดมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเงินดิจิตอล นี่แหละครับคือสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจเพราะไม่มีใครออกมาบอกไม่มีใครออกมาพูดว่าจริงๆแล้วแจกไปให้เขาเก็บแล้วเขาใช้วิธีไหนเก็บอ่ะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับค่อยๆฟังและค่อยๆค่อยๆวิเคราะห์วิจารณ์ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเฮ้ยมันใช่ไหมและมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไหมที่การแจกแบบเหวี่ยงแห ผมต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ถ้าแจกให้คนมีรายได้น้อยนะครับผมไม่บอกว่าคนจนนะครับเอาคนมีรายได้น้อยนะครับกับคนที่พอมีกินมีใช้นะครับคนที่มีรายได้น้อยแน่นอนครับเขามีรายได้น้อยเนี่ยเขาไม่พออยู่แล้วนะครับเงินที่เขาหามาเนี่ยเขาไม่พอที่จะไปจับจ่ายใช้สอยรัฐบาลเนี่ยนะครับแจกดิจิตอล 10,000 บาทมาโอ้โหเขาจะเอาไปใช้จนหมดเลยนะครับใช้จนหมดเลยนะครับแล้วก็เงินที่เขาหามาได้เขาก็ใช้หมดเพราะอะไรครับเพราะปกติเงินที่เขาหามาได้ก็ไม่พอใช้อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะกับรัฐบาลเอามาให้10,000 บาทเขาจะใช้จนหมดเลยอันเนี้ยถูกต้องเลยสำหรับคนที่นะครับรายได้ไม่พอแล้วไปแจกมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงเพราะเงินนี้จะเอาไปใช้ได้จริงนะครับเอาไปใช้จริงแต่ถ้าไปแจกให้กับคนพอมีนะครับมีเก็บผมบอกเลยครับว่าเขาจะเก็บ เขาจะไม่เอาไปใช้ ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยมันจะเก็บได้ยังไงมันเป็นเงินดิจิตอลถ้าเก็บเอาไว้พอครบ6 เดือนไม่ใช้มันก็หายไปไงมันก็หมดมันก็ไม่มีสิทธิ์ใช้แล้วไงนะครับฟังนะครับว่าเขาใช้วิธีเก็บไงผมสมมติยกตัวอย่างนะครับว่ามีคนที่ มีกินมีใช้มีกินมีใช้เนี่ย20 ล้านคนละกัน20 ล้านคนเอาตัวเลข20 ล้านคนเท่ากับว่าวันนี้จะแจกเงินไปให้คนกลุ่มนี้เท่าไหร่ครับก็คือ 200,000 ล้านบาทถูกต้องไหมฮะ แจกคนไปให้คนกลุ่มเนี้ย200,000 ล้านบาท 200,000 ล้านบาทนะครับฟังดีๆนะครับ200,000 ล้านบาทผมสมมุตินะครับว่าคนกลุ่มนี้ปกติแล้วถ้าไม่มีการแจกเงินลงไปไม่มีการแจกเงินลงไปนะครับไม่มีการแจกเงินดิจิตอลลงไปเนี่ยเขาก็ใช้เงินสดของเขา เงินที่เขามีอยู่เนี่ยเงินที่เขาหามาได้เนี่ยเขาก็ใช้อยู่เดือนละ 20,000 ผมยกตัวอย่างนะเขาใช้อยู่ 20,000 6 เดือนเนี่ยเขาใช้ 20,000 บาทนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่าสมมุตินะครับว่าคนที่มีเงินเนี่ย20 ล้านคนเนี่ยนะครับ6 เดือนเนี่ยนะครับเขาก็ใช้นะครับเขาก็ใช้อยู่ที่นะครับคนละ 20,000 นะครับ 20,000 เท่ากับว่าปกติแล้วจะมีเงินหมุนเวียนเนี่ยนะครับสำหรับ20 ล้านคนเนี่ยนะครับก็คือ4 แสนล้านบาท ถูกต้องไหมฮะเพราะก็ใช้คนละ 20,000 ไง20 ล้านคนนะครับ20 ล้านคนคนละ 20,000 ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ4 แสนล้านบาทนะครับ4 แสนล้านบาทเนี่ยถึงไม่มีรัฐบาลแจกเขาก็ใช้อยู่ตรงที่4 แสนล้านบาทอ่ะวันนี้เรามาดูอีกว่าเขาใช้วิธีเก็บตรงแบบไหนรัฐบาลแจกดิจิตอลนะครับ 10,000 บาทมาปุ๊บ แทนที่ความคิดของรัฐบาลหรือความคิดของทุกคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาต้องมาใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทไงโอเคอันนี้ใช่เขายังไงก็มาใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทแต่ปัญหามันคืออะไรครับ กลับมาดูก้อนที่คือเขาเคยใช้นะครับปกติเนี่ยเขาจะใช้ 20,000 นะครับเขาจะลดทันทีเลยครับไอ้ 20,000 ที่เขาใช้เขาจะเอา 10,000 ของเขาอะเก็บนะครับเขาจะใช้แค่10,000 เดียว 10,000 เดียวแล้วไปใช้เงินดิจิตอลอีก 10,000 บาทเป็น 20,000 บาทเท่ากับว่าเขาแบ่งเงินของเขาที่เขาต้องใช้ปกติแล้วนะครับก้อนนี้คือ4 แสนล้านเขาใช้แค่2 แสนล้านแล้วไปบวกกับที่รัฐบาลให้ นะครับอีกเท่าไหร่ครับ อีก 10,000 บาทก็คืออีก2 แสนล้านรวมแล้วก็คือก้อนเดียวกันครับ4 แสนล้านเห็นหรือเปล่าครับ ก็คือเงินเดิมครับเงินเดิมเพราะเขาเอา 10,000 บาทที่เขาจะต้องใช้ปกติแล้วเขาจะใช้ 20,000 ถูกต้องไหมเขาใช้แค่10,000 เดียวแล้วเอาอีก10,000 นึงเก็บเท่ากับว่ามันก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือต้อง 1 เขาใช้ของเขา 20,000 นะครับ 20,000 เนี่ยรัฐบาลให้อีก10,000และเอาไปใช้อีก10,000 นึงเท่ากับต้องเป็นเขาจะต้องใช้คน20 ล้านคนเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่6 แสนล้าน แต่เขาไม่ใช่ครับเขาใช้แค่4 แสนล้านเหมือนเดิมครับแต่เพียงแค่ว่าเขามีเงินส่วนหนึ่งไปเก็บและใช้เงินดิจิตอล เขาไม่ได้เก็บเงินดิจิตอลครับแต่เขาเก็บเงินของเขา นี่ไงผมถึงได้บอกว่าการที่บอกว่าเฮ้ยคุณบอกว่าการแจกแบบเหวี่ยงแหมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะต้องการให้คนเอาไปใช้เพราะยังไงเขาต้องไปใช้เขาไม่สามารถจะเก็บได้ไม่ใช่ครับมันเก็บได้ครับแต่เขาใช้วิธีการเก็บแบบนี้ครับนี่คือวิธีการเก็บแต่ถ้าเป็นคนปกติหรือเป็นประชาชนแน่นอนครับปกตินะครับเขาอาจจะใช้นะครับถ้าเป็นคนปกติที่มีรายได้น้อย นะครับรายได้น้อยเนี่ยเดือนนึงเนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะต้องใช้นะครับ6 เดือนเนี่ยเขาจะต้องใช้ 20,000 เหมือนกันถูกต้องไหมแต่เขาหาได้แค่10,000 เดียวไง เขาหาได้10,000 เดียวนะครับเท่ากับว่าเขาหาได้10,000 เดียวแต่รัฐมาเพิ่มให้อีก10,000เขาจะเอาไปใช้หมดเลย อันนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงและลงไปในระบบเศรษฐกิจจริงเพราะมีการเกิดการใช้จริงแล้วไม่ได้เกิดการเก็บและมันใช้ทั้งสองส่วนเพราะเขาไม่ได้เก็บอยู่แล้วเขาใช้หมดถูกต้องไหมฮะแล้วพอเขาเงินที่ได้มาเนี่ยคือปกติแล้วเขาก็ไม่พอจะใช้อยู่แล้วไงครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่พอใช้เพราะรายได้น้อยเวลารัฐมาให้อีก 10,000 บาทเขาจะใช้หมดอันนี้มันจะเทไปในระบบเศรษฐกิจหมดเลยพร้อมกับเงินที่เขาใช้ปกติด้วยมันก็จะเทไปในระบบเศรษฐกิจทั้งหมดแต่วันนี้อย่างที่ผมบอก ว่าถ้าวันนี้คุณไปแจกให้คนที่พอมีกินพอมีเก็บ เขาไม่ได้ใช้ เขาเก็บเมื่อเขาเก็บระบบกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะเป็นไปตามนะแน่นอนครับ 560,000 ล้านที่ไปกู้มาใช้เต็มครับ แต่แทนที่วันนี้นะครับเขาจะเอาเงินของเขามาใช้เขาเอาเงินของเขานั้นเก็บมันก็คือการเก็บเงินที่รัฐบาลโยนให้ 10,000 นั่นแหละ มันคือตัวเลขเดียวกัน <coughs> มันคือตัวเลขเดียวกันเพราะถ้ารัฐบาลไม่ให้เขาจะต้องใช้อยู่เท่าไหร่ครับ 400,000 ล้านอย่างที่ผมบอกใช้คนละ 20,000 20 ล้านคนก็คือ 400,000 ล้าน ที่เขาต้องใช้อยู่แล้วครับแต่วันนี้แทนที่รัฐบาลคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันโยนเงินไปให้คุณอีก 10,000 บาทนะฮะคุณจะต้องไปใช้เอ้ยตรงนั้นคุณใช้เก่าอยู่ 400,000 ล้านนะคุณจะต้องใช้ใหม่อีก20 ล้านคนเนี่ยอีกคนละหมื่นอีก 200,000 ล้านรวมแล้ว2ก้อนกลายเป็น 600,000 ล้านโอ้โหระบบเศรษฐกิจจะหมุนเวียนเพราะเขาใช้อยู่แล้ว200เปล่าครับมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะเขาจะเอาอีก 10,000 ของเขาเก็บแทนที่เขาจะใช้ก้อนนี้ปกติเขาใช้ 400,000 ล้านเขาใช้แค่ 200,000 ล้านแล้วไปใช้เงินที่รัฐบาลแจกมาอีก 200,000 ล้านรวมแล้วมันก็คือ 400,000 ล้านเท่ากับระบบเศรษฐกิจมันก็เหมือนเดิมครับ มันกระตุ้นตรงไหนครับผมถามหน่อย มันกระตุ้นตรงไหนครับถามหน่อยนี่คือสิ่งที่ผมบอกและผมย้ำแล้วก็นักวิชาการพยายามออกมาบอกออกมานี่ว่าเฮ้ยวันนี้การคัดค้านของนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งเศรษฐกิจอ่ะเขาต้องการว่าเฮ้ยเข้าใจนะครับว่าวันนี้คุณต้องการไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคุณต้องการไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับการไปกระตุ้นเศรษฐกิจต้องให้เกิดการใช้และเพิ่มมากขึ้น นะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าถามว่าวันนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยวันนี้การที่กู้เงินมาแจกนะครับกู้เงินมาแจกนะรัฐบาลตอนพลเอกประยุทธ์อ่ะพวกนี้เขาออกมาคัดค้านกันหมดแล้วครับเขาออกมาคัดค้านเขาออกมาแนะแต่ตอนที่พลเอกประยุทธ์มันมีการกู้หลายช่วงตอนนะครับกู้ตอนที่เขาเรียกอะไรกู้ตอนที่ไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อ่ะนักวิชาการคนนี้ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอันนี้เรื่องปกติแต่มีอยู่กู้ช่วงหนึ่งนะครับที่นักวิชาการเหล่านี้ผมก็ยอมรับว่าเขาไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยคือกู้ตอนช่วงวิกฤตเศรษฐกิจไอ้วิกฤตโควิด ที่วิกฤตโควิดอ่ะ ทุกคนรู้ไงครับยังไงก็ต้องกู้เพราะรัฐบาลไม่มีเงินก็ต้องกู้เพราะเราเกิดวิกฤตโรคระบาดนะครับประชาชนทุกคนต้องรักษาฟรีนะครับเข้าถึงประชาชนขาดรายได้ก็กู้เอามาแล้วก็เอามาแจกนะครับอย่างเนี้ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยนะเป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าวันนี้ถ้าเราจะเทียบกันจริงๆระหว่างที่รัฐบาลใช้เงิน 560,000 ล้านทั้งหมดเนี่ยนะครับแจกนะครับคนทั้งหมดเลย ทั้งประเทศทั้งหมดเลยนะ คุณจะได้อะไรครับ คุณจะได้เขาเรียกว่า ระบบ ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมฮะถ้าคุณเอามาทั้งหมดเลยคุณจะจุนไม่ได้แต่คุณลองคิดใหม่นะครับอันเนี้ยเป็นความคิดผมเองนะผมคิดว่าเฮ้ยวันเนี้ย ถ้าคุณว่าเฮ้ยยังไงฉันก็ต้องแจกทั้งหมดแล้วกัน แจกทั้งหมดเราคัดกลุ่มไหมเราคัดกลุ่มไหมคัดกลุ่มคัดแบบไหนครับเอาคนที่มีรายได้น้อย นะครับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับเราแจกไปเลย ครับเราแจกไปเลย 10,000 บาท นะครับ 10,000 บาทแจกไปเลยและเป็นแบบไอ้โทเค็นหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นครับเพราะถ้าวันนี้ต้องเอาไปแจกผ่านโทเค็นเป็นแจกเป็นเหรียญนะมันก็ต้องมาใช้ระบบอีกสร้างอะไรอีกเอาแอปเป๋าตังเลยครับแอปเป๋าตังเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยประชาชนทุกคนสามารถทำได้หรือใช้บัตรประชาชนไปได้เนี่ย แบ่งกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยแจกเลย 10,000 บาทและเอาไปใช้ได้ 10,000 บาท ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเราจะแจกทั้งหมดเลย56 ล้านคนแต่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่พอมีกินมีใช้พอมีเงินเก็บ แจก 10,000 แต่คนละครึ่งแบบโครงการลุงตู่คนละครึ่งคุณลองคิดดูถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าวันนี้เขาจะใช้เงินก้อนนี้เขาต้องเอาเงินของเขามาใส่ครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งอย่างน้อยเขาก็ไม่เก็บหมดไงเขาก็เก็บแค่ครึ่งเดียว ถูกต้องไหมเพราะมันมีมาครึ่งหนึ่งถูกป่ะแทนที่วันนี้ เขาจะต้องใช้ทั้งหมดนะครับเขาจะใช้เงิน 10,000 บาทนี้เขาต้องเอาของเขามาเติมอีก 10,000 บาทเป็น 20,000 ถูกต้องไหมเป็น 20,000 แล้ว เป็น 20,000 แต่เงินเขาใช้แค่10,000 กว่าบาทถูกต้องไหมอันเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย มันจะทำให้เงินเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าคุณแจกให้เขาไปเลย นะครับให้กับคนที่มีเงินกินมีเงินเก็บอย่างที่ผมบอกเขาก็จะใช้วิธีการนั้นโดยเก็บเงิน ทั้งหมดของเขา เพราะเขาเก็บอยู่แล้ว เขามีเงินเก็บอยู่แล้วพอมีเก็บมีกินมีใช้นี่คือผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าจะแจกใช้ 560,000 ล้านแจกยังไงถ้าคุณบอกว่าจะแจกต้องการให้เหวี่ยงแหเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้คนออกมาใช้เงินการที่ออกมาใช้เงินมันต้องเป็นคนที่นะครับ เงินไม่พอใช้แล้วรัฐบาลแจกยังไงเขาก็ไปใช้หมดเพราะปกติเขาก็ไม่พอใช้อยู่แล้วไงยังไงก็ไปใช้แต่ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็อย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้เขาแจกเป็นโทเค็นไงเขาไม่ได้แจกเป็นเงินไอ้นั่นไงมันเอาไปเก็บไม่ได้หรอกเอาไปไอ้นี่ไม่ได้หรอกยังไงเขาก็ไปใช้ ถูกต้องหรือเปล่ายังไงเขาก็เอาไปใช้นะมันแจกไม่ได้แล้วไปครบ6 เดือนถ้าเขาไม่ใช้มันก็นี่เขาใช้ครับอย่างที่ผมบอกเขาใช้แต่เขานะครับเก็บเงินของเขาอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนี่คือวิธีการเก็บเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเงินมันก็ไม่ได้ไหลลงไปในระบบเหมือนเดิมและที่เขาบอกว่าเงินมันจะไหลลงไปอ่ะ 3-4 เท่าหมุนเวียนมา 3-4 เท่าเขาคิดแบบนี้ไงเขาคิดว่านะครับอย่างน้อยแจกให้หมดทุกคนเนี่ยนะครับแล้วเงินก้อนนี้มันจะเข้าไปเสริมปกติแล้วเนี่ยเขาใช้อยู่400,000 ล้านเอาเงินต้นก้อนนี้เติมเข้าไปสมมุตินะครับเขาคิดว่าคนที่มีเงินเนี่ยเขาใช้อยู่แล้ว400,000 ล้าน เขาใช้อยู่ทั้งหมดนะ20 ล้านคนเนี่ยคือเป็นเงิน400,000 ล้านบาทพอเขาเติมมาให้อีก 10,000 ก็จะมีเงินอีกนะครับ10,000 20 คนเนี่ยก็คือ200,000 ล้านรวมแล้วคือเขาใช้จ่าย600,000 ล้าน ระบบมันจะหมุนแบบนี้เขาคิดแบบนี้ไงแต่เขาลืมคิดไปว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ใช้แบบนั้นครับ คนที่มีเงินเหล่านี้เขาไม่ได้ใช้แบบนั้นครับเขาจะใช้เอาเงินของเขาเนี่ยแทนที่เขาจะใช้ 20,000 เนี่ย 400,000 ล้านน่ะเขาจะลดลงไป 10,000 เขาจะใช้แค่ 200,000 ล้านแล้วก็มาใช้เงินของรัฐบาล 200,000 ล้านสรุปแล้วรัฐบาลก็ได้เงินแค่ 400,000 ล้านเหมือนเดิมครับ ถึงรัฐบาลไม่แจกให้คนกลุ่มนี้เขาก็ใช้ 400,000 ล้านรัฐบาลแจกเขาก็ใช้ 400,000 ล้านเท่าเดิม แล้วมันจะหมุนไปยังไงครับมันจะไอ้นี่เป็นยังไงครับเศรษฐกิจ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราต้องฟังให้รอบด้านนะครับและการแจกนะครับอย่าบอกว่าเฮ้ยแจกเฉพาะคนไอ้นี่นะครับพวกแต่ต้องการให้ระบบเศรษฐกิจมันหมุนต้องทำให้ต้องแบบแจกแบบเวียงแหแจกให้กับคนมีเงินนะครับ คนพอมีกินมีใช้มีเงินเก็บเขาไม่ใช้ครับแจกมาเขาก็เก็บ นะครับแจกให้เขาไปเก็บแล้วมันจะหมุนได้ยังไงครับ นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ถ้าเราต้องการจะแจกและให้หมุนแบบนี้ก็ใช้นโยบายลุงตู่อย่าไปอายครับนโยบายลุงตู่ที่ทำเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยอันนี้มันดีนะครับแต่เราก็แยกกลุ่มซะบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีอ่ะจะไปเติมคนละครึ่งก็แยกกลุ่มซะคนที่รายได้ไม่พอใช้ก็คือคนที่รายได้ต่ำกว่า 30,000 ผมยกตัวอย่างนะคนที่รายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทเนี่ยนะครับคนกลุ่มเนี้ยที่มีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ 30,000 เนี่ยอันเนี้ยรับไปเลยเพราะเขาต้องไปใช้หมดแน่ ยังไงก็ต้องใช้หมด <laughs> ต้องใช้หมดถ้าต่ำกว่า 30,000 แต่คนที่มีรายได้เกิน 30,000 เนี่ย คนละครึ่ง คนละครึ่ง นะครับคนละครึ่งเลยนะแจกให้ 10,000 แต่เขาต้องมาเติม 10,000 เท่ากับวันนี้ถ้าแบบเนี้ยคุณจะได้เงินเพิ่ม คุณจะได้เงินเพิ่มคือเพราะยังไงเขาก็ต้องใช้ เขาก็ต้องใช้เพราะอะไรครับเพราะให้มา 10,000 เขาต้องเอาเงินเขาไปเติมเขา 10,000 ถูกป่ะเขาต้องใช้ ยังไงเขาก็ต้องใช้แล้วก็บางคนก็บอกก็ ใช้วิธีเดิมมาเก็บครึ่งเดียวแต่นั้นเขาเก็บครึ่งหนึ่งแต่นี่เขาเก็บได้แค่ 5,000 ไง แต่เขาออกมาใช้ 5,000 ไง ถูกต้องหรือเปล่าครับเขาออกมาใช้ 5,000 ไง นี่แหละครับคือสิ่งที่นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแทนที่เขาจะใช้เนี่ยเขาก็ใช้ตรงนี้ ทั้งหมด นี่คือผมบอกแล้วว่าวันนี้นะครับการแจกเงินนะครับสิ่งที่ตอนนี้นะครับอย่าบอกว่าเฮ้ยนะครับรัฐบาลนะครับอย่ามาอ้างว่าเฮ้ยรัฐบาลที่แล้วรัฐบาลทหารเนี่ยนะครับเขากู้มาขนาดนั้นอะไรขนาดนั้นไม่เห็นออกนักวิชาการออกมาพูดออกมาอะไรเลยเขาออกมาครับคุณลองไปดูข้อมูลครับคุณลองไปดูข้อมูลเขาออกมาแต่เขาออกมาเป็นช่วงๆก็เหมือนกับว่าช่วงนโยบายช่วงนี้นะครับมันมีเป็นเขาก็ออกมานะครับแต่รัฐบาลลุงตู่มันมีกู้มาหลายช่วงถูกต้องหรือเปล่าครับ มันมีกู้มาหลายช่วงนะครับช่วงไหนที่เป็นการกู้เรื่องของยุทโธปกรณ์เรื่องของอะไรทุกคนก็ออกมาค้านออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิมครับแต่ช่วงเดียวที่ไม่มีคนออกมาค้านนักวิชาการออกมาค้านผมก็ต้องยอมรับคือช่วงวิกฤตโควิดช่วงนี้นักวิชาการเขาไม่ได้ออกมา เพราะอะไรครับอย่างที่บอกว่าเกิดโรคระบาดมันก็ต้องเอาเงินมาตรงนี้แล้วก็การรักษาพยาบาลของประชาชนที่ต้องรักษาพยาบาลฟรีอันนี้เขาก็ไม่ได้ออกมาเพราะ มาแย้งเหรอครับ เกิดโรคระบาดโควิดแล้วต้องการกู้มาทั้งที่รู้ว่างบของรัฐบาลมันมีไม่พอก็ต้องช่วยกันแต่ตอนนี้ผมถามว่าตอนนี้มันถึงสถานการณ์อย่างนั้นยังไงถ้าต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจก็อย่างที่ผมบอกถ้าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเพื่อให้การจับจ่ายใช้สอยและโยนเงินไปในระบบและให้เอาไปใช้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องเอาไปให้กับคนที่มีรายได้น้อย เพราะถ้ามีรายได้น้อยเขาใช้ไม่พอแล้วรัฐบาลโยนไปให้อีกโอ้โหเขาจะรีบไปใช้เลยครับ แต่ถ้าคุณโยนไปให้กับคนที่มีเงินที่เขาเก็บเงินเขามีเงินเก็บพอมีกินพอใช้ยังไงก็แล้วแต่คุณโยนมาให้เขา10,000เขาก็เก็บ แต่เขาไม่ได้เก็บเอาไว้ในเงินดิจิตอล นะครับแต่เขาใช้เงินดิจิตอลแต่ไปเก็บเงินที่เขาต้องใช้ปกติประจำวันอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังหลักง่ายง่ายๆแค่นี้เองแล้วถามว่าวันนี้นะครับเงินมันจะโฟไปในระบบเศรษฐกิจที่บอกหรือเปล่า มันก็ไม่ได้โฟเหมือนเดิมครับ คือมันแค่โยกเงินจากก้อนหนึ่งไปไว้อีกก้อนหนึ่งแค่นั้นโยกเงินการใช้ก้อนนี้ไปใช้ก้อนนี้ หลักง่ายๆแค่นี้เอง หลักง่ายๆแค่นี้เองแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณลองคิดดูอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าคนที่มีรายได้น้อยเอาไปเลย 10,000 บาทโดยไม่ต้องเติมเราแยกออกมาเลยนะครับแยกมันสามารถแยกได้อยู่แล้วโปรแกรมมันสามารถแยกได้อยู่แล้วคนกลุ่มนี้นะครับแยกตามบัตรประชาชนคนกลุ่มนี้ใส่เข้าไปว่าเอ้ย 10,000 บาทคุณไม่ต้องเติมคนละครึ่งเลยแต่คนกลุ่มนี้นะครับเอ้ยจะใช้ต้องคนละครึ่ง ต้องเติมเข้ามาครึ่งหนึ่งถึงจะใช้ออกไปได้ แบบเนี้ยเขาจะเก็บไม่ได้เพราะเขาต้องเอาเงินเขาเข้ามาส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งด้วยในการใช้ นี่แหละครับคือเหตุผลนี่แหละครับคือสิ่งที่ถูกต้องถามว่าวันนี้การที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอะไรเราก็ต้องหาข้อมูลหาความรู้ไม่ใช่วันนี้เฮ้ยฉันไม่ยอมนะครับการที่จะออกมาถ้าออกมาค้านเรื่องนี้นะครับมันคือการค้านที่จะทำให้ฉันไม่ได้เงินแจกนะครับมันคือด้อมส้มมันคือสลิมมันคือไอ้พวกเผด็จการมันคือไอ้สนับสนุนเผด็จการอะไร คิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะเยอะๆนะครับว่าสิ่งที่เขาออกมาพูดกันเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงมันไม่ใช่วันนี้นะครับ เวลาที่เขาพูดคำว่าพาดหัวข่าว ค้านการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทโอ้ยไม่ได้มาค้านได้ไงไม่เห็นหัวคนจนไม่เห็นหัวประชาชนนะครับใช่สิพวกคุณรวยเนี่ยนะครับพวกคุณก็ไม่เดือดร้อนอะไรคุณลองมาเป็นคนจนอย่างพวกฉันเฮ้ยฟังเขาก่อน ว่าเขาตรงไหน เขาไม่ได้บอกเลยเขาบอกว่าเวลานี้เงิน 560,000 ล้านอ่ะคือเงินที่มันทั้งหมดเลยถูกต้องไหมเป็นการเหวี่ยงแหแจกนะครับเป็นการเหวี่ยงแหแจกแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ยถ้าวันนี้จะแจกนะครับอาจจะแจกให้คนที่มีรายได้น้อยนะครับแน่นอนครับว่าระบบเศรษฐกิจมันก็อาจจะได้แค่นั้นแต่คุณต้องแจกทั้ง 510,000 ล้านเพื่อให้เฮ้ยเขาได้กระตุ้นเศรษฐกิจมันกระตุ้นตรงไหนครับผมถามหน่อย แจกไปให้เขาเก็บเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจครับ แจกไปให้ใช้แล้วเขาใช้อันนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจผมไม่เถียงเพราะมีการจับจ่ายใช้สอยแต่แจกไปแล้วแล้วเก็บ มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเอาเงินไปใส่กระเป๋าให้เขา เพื่อให้เขามีเงินไปเก็บ ถ้าเป็นคนมีเงินใช้มีพอมีพอใช้และก็มีเงินเก็บ ถ้าคุณไปให้คนกลุ่มนี้คือคุณไม่ได้ให้โยนเงินไปให้เขาใช้แต่โยนเงินไปให้เขาเก็บ แล้วมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไงเงินมันจะไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้ไงวันนี้เงินในหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องสมมุติว่านะครับทั้งประเทศเลยนะครับผมยกตัวอย่างว่าทั้งประเทศนะครับ56 ล้านคนเนี่ยยกตัวอย่าง นะครับ56ล้านคนเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ ยังไม่มี การแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ไม่มีการแจกเงินนะ56ล้านคนก็ใช้เงินคนละ 10,000 บาทภายใน6เดือนเนี่ยทุกคนใช้หมดเลยคนละ 10,000 บาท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 หมดเลยนะครับก็จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบนะครับ560,000 ล้านบาท ถูกต้องหรือเปล่าครับ560,000 ล้านบาทเพราะทุกคนใช้คนละหมื่นรัฐบาลคิดว่าเฮ้ยแจกไปเลยนะครับแจกไปเลยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับใช้เงินนะครับอีก 560,000 ล้านรวมไปแล้ว1ล้านล้านบาทเขาคิดแบบนี้ ว่าเงินจะหมุนเวียนน่ะแค่รอบเดียวน่ะจากที่เขาใช้อยู่นะครับก็คือปกติที่ใช้อยู่คนละหมื่นนะ6เดือนน่ะใช้คนละหมื่นใช้เงินตัวเองไม่ได้รับเงินแจกก็560,000 ล้าน รัฐบาลแจกมาอีก 560,000 ล้านบาททุกคนก็ใช้รวมแล้ว2ก้อนนี้รวมกันเท่าไหร่ครับ1ล้านล้านบาท รัฐบาลคิดแบบนี้แต่เปล่าครับความเป็นจริงเขาไม่ได้ใช้แบบนี้ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าความเป็นจริงก็คือว่าคนนะครับคนที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับก้อนแรกนะครับ56ล้านคนเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นคนมีเงินมีกินมีใช้มีเก็บเนี่ย20ล้านคน20ล้านคน ปุ๊บทำยังไงครับ20ล้านคนนี้แทนที่จะใช้ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดเลยก็คือรวมแล้วเนี่ยจะต้องใช้200,000 ล้านถูกไหม20ล้านคนเนี่ยคนละหมื่นก็ต้องใช้200,000 ล้านเขาเอา200,000 ล้านนี้เก็บครับ จะเหลือก้อนนี้แทนที่ก้อนนี้จะมีเงินทั้งหมดที่การใช้จ่ายลงไปในระบบเศรษฐกิจ 560,000 ล้านจะเหลือแค่ 360,000 ล้าน 360,000 ล้านบวกกับฝั่งนี้อีกเท่าไหร่ครับ 560,000 ล้านรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 800,000 ฝ่าครับไม่ใช่1ล้านล้านนะครับเพราะมันหายไป200,000 ล้านเหมือนเดิมครับ มันหายไป200,000 ล้านเหมือนเดิมครับเพราะเขาไม่ได้ใช้ นี่คือง่ายๆแค่นี้เอง นะครับคือรัฐบาลคิดว่าเฮ้ยแจกเงินลงไปเนี่ยนะครับก้อนนี้560,000 ล้านนะครับบวกกับถ้าเกิดว่าปกติแล้วนะครับประชาชน56ล้านคนก็ใช้อีกคนละหมื่นรวมแล้วไป560,000 ล้านนะครับเท่ากับว่าวันนี้ ถ้าเติมไปอีก560,000 ล้านนะครับคนจะไปใช้จ่ายทั้งหมด2ก้อนรวมกันจะเป็น 1.1 แสนล้านล้าน นะฮะ 1.12 แสนล้านล้านก็คือล้านกว่าบาท แต่เปล่าครับจริงๆแล้ว ใช้เท่าเดิมครับ ใช้เท่าเดิมครับเพราะอีกกลุ่มหนึ่ง20 ล้านคนนะที่เขามีเงินเก็บยังไงเขาก็ไม่ใช้เงินกลุ่มนี้แทนที่กลุ่มนี้นะครับ56 ล้านคนถ้าใช้คนละหมื่น นะครับก็จะใช้ได้ 560,000 ล้าน ถูกต้องไหมฮะแต่20 ล้านคนที่เขามีเงินเก็บเขาไม่ใช้เขาเก็บครับเท่ากับก้อนนี้จะเหลือแค่ 360,000 ล้าน บวกกับที่รัฐบาลใหม่มาจ่ายอีก 560,000 ล้าน2ก้อนนี้รวมกัน มันจะหายไป 200,000 ล้านครับ ในระบบเศรษฐกิจมันจะไม่ใช่ 1.1 ล้านล้าน นี่แหละครับที่ผมบอกว่าวันนี้ เราแจกเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเพื่อให้เขาไปใช้จริงเราอย่าแจกให้กับคนที่มีกินมีเก็บเพราะเขาไม่ได้เอาไปใช้เขาเอาไปเก็บแล้วเงินจะไปหมุนในระบบเศรษฐกิจได้ยังไง นี่คือคำตอบครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ